นามศัพท์ แบ่งออกเป็นสามอย่างคือ หนึ่ง นามนาม สอง คุณนาม สาม สรรพนาม นามนาม คือคำพูดที่เป็นชื่อของคนสัตว์ที่สิ่งของ เช่น มนุสโส มนุษย์ ติรัจฉโน สัตว์เดรัจฉาน นครังเมือง เป็นต้น แบ่งออกเป็นสองอย่างคือ หนึ่ง สาธารณนาม สอง อสาธารณนาม สาธารณนาม ได้แก่ชื่อที่ทั่วไป เช่น นครัง เมือง เป็นต้น อสาธารณนาม ได้แก่ชื่อที่ไม่ทั่วไป เช่น สาวัตถี เมืองชื่อว่าสาวัตถี เป็นต้น คุณนาม คือคำพูดแสดงลักษณะของนามนามเพื่อให้รู้ว่า ดีหรือชั่ว สูงหรือต่ำ ดำหรือขาว อ้วนหรือผอม เช่น ปันทิโต ฉลาด พาโล โง่ ทูโล อ้วน กีโส ผอม เป็นต้น คุณนามนั้นแบ่งออกเป็นสามชั้นคือ หนึ่ง ปกติ สอง วิเศษ สาม อติวิเศษ คุณนามชั้นปกติ ไม่มีอะไรเป็นเครื่องหมาย เช่น ปันทิโต ปุริโส บุรุษฉลาด พาโล ปุริโส บุรุษโง่ ทูโล ปุริโส บุรุษอ้วน กีโส ปุริโส บุรุษผอม เป็นต้น สอง คุณนามชั้นวิเศษ มีตาระ อิยะ อิยิสกะปัจจัย เป็นเครื่องหมายต่อท้ายคุณนามชั้นปกติ เช่น ปันทิตะตะโร ฉลาดกว่า พาลิโย โง่กว่า ปาปิยิสโก เป็นบาปกว่า ทูละตะโร อ้วนกว่า กีสิโย ผอมกว่า และใช้อติ อุปสรรคนำหน้าคุณนามชั้นปกติ เป็นเครื่องหมายคุณนามชั้นวิเศษอีกด้วย เช่น อติปันทิโต ฉลาดยิ่ง อติพาโล โง่ยิ่ง อติทูโล อ้วนยิ่ง อติกีโซ ผอมยิ่ง เป็นต้น คุณนามชั้นอติวิเศษ มีตมะอิฏฐปัจจัยเป็นเครื่องหมายต่อท้ายคุณนามชั้นปกติ เช่น ปัณฑิตะตะโม ฉลาดที่สุด พาลิโท โง่ที่สุด และใช้อุปสรรคกับนิบาตคือ อติวิยะนำหน้าคุณนามชั้นปกติ เป็นเครื่องหมายคุณนามชั้นอติวิเศษ เช่น อติวิยะทูโล อ้วนที่สุด สรรพนาม คือคำพูดสำหรับแทนชื่อนามนามที่ออกชื่อมาแล้วข้างต้น เพื่อไม่ให้ออกชื่อจริงเป็นการซ้ำๆซากๆซึ่งไม่เพราะหู เช่น ภาษาไทยว่า ฉัน ข้า กู ผม เจ้า ท่าน สู เอง มึง เป็นต้น